กินข้าวแล้วพาน้องไปเล่นวัดเด้อ
มาถ่ายรูป
แล้วกินกินข้าวกับหยังเนี่ย
แล้ววัดอะไร
มาให้อย่างดีเลย
นี่หยังเนี่ย
จะพาคอยไปบวชบ่ล่ะ
อะไรก่อน
พาคอยไปบวชบ่ล่ะ
ไป
อืม
สิบวชติเดียวเนี่ย
บ่
มันก็สิบวชได้
อืม
บ่แม่นบักอื้ออะ
อยากอยู่กับเจ้าเว้ย
บ่แม่นกล้วยมันสิบวชได้
เจ้าว่าม่วนดีไหม
ม่วนบ่
อืม
เป็นไดครับว่าม่วน
ให้ก็บ่โกรธดอกอืม
แม่นบ่
อืมให้ดู
ให้
อืมนั่น
แม่นบ่
บ่โกรธ
บ่โกรธบ่
อืม
เป็นหยัง
แค่นั้นล่ะ
โอ้
บ่
มันถามทรงผมก็เท่เหรอวะ ทรงผมแบบทรงผม เออใต้ทรงผมนะครับนะ
อืม
โอ้มันนายเด้
อืม
กินเบิดหลายปานใดแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยเหลือตา
เออ
<laughs>
ใส่ไฟหมดโอ้
เราเปลี่ยนร้านไปเรา
เย็นแล้วถ้าปิด
เออร้านนั้นจะไปเด้อร้านนั้นน่ะ
อืม
กินแต่เช้าเมาฮอดมื้ออื่นร้านนั้นบ่บ่บ่เข้าท่า
อืม อืมโอ้ยว่าไปน้องเย็นมื้อนั้น
ครับ
เขาว่าเขาจะเอาลิเจซี่มากินบุญเนอะ
เอ้
เรซี่ไม่มีมาเย็น
อ๋อ
ไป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 
อืมแล้วเอาเบียร์มา
ร้องเพลง ร้องเพลงสู่ฟังก่อน
รักก็รักรักนะ เอาจำเนี่ย
เออเพลงหยัง
มึงก็ละคิดได้ร้อง
เอากูว่าไปฟังเสกโลโซอยู่ซั่น
แต่ที เอาเสร็จแล้วโซ่
ครับ
ได้อยู่
เอาบ้านไหนครับว่ามา
ห้องว่างใช่ไหมเย็นเพลงเริ่มต้น
อืม เอาเป็ดบ่ทันตายโดดลงถ้วยแล้ว
อืมอืม
เป็ดโดดลงจานแล้วล่ะนะบ่ทันบ่ทันตายอะนะ
นี่เอ้าเจอคือโดดวะ
นี่สว่าตัวเอาร้องเพลงให้ฟังก่อน
มัน มันนึกเพลงก่อนมือนี่คิดว่าท่านเจ้า
ครับ สิบสี่อีกครั้ง
มือนี่เมา
ถามว่าเธอเอา
หาว่าเธอ
ถามมาได้ยิน
อืม
เย็นเพลงนี้อืม
อ่า อ่า คาดว่าเธอก็คงเลี้ยวหนี
เดี๋ยวนี้แล้วเมื่อที่เราไปกินเนี่ย
ครับถ้าได้ยินเพลงนี้เขาเลี้ยวหนีเลย
เดี๋ยวนี้เลยเออใจเจ้าผมเดี๋ยวนี้อ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เราละ
ฮะ
หาต้นดีกว่า
เอาอีกเพลงหนึ่ง
หาเย็นเลยแค่นี้ละ
อีกเพลงหนึ่ง เสร็จแล้วโซ
เพลงดี
เป็นจะซื้อเราไปกินอีกคือเรา
ครับที่ซื้อให้กินน้องมืออื่น
เออแน่ใจป่ะ
ครับ มืออื่นเต็มที่เลย
เอ้มันนี่คือลืมเพลงทุกเพลงเลยว่ะ
มืออื่นมืออื่นที่ขึ้นบ้านไหมมืออื่นนะ
อ๋อมึงทำพิธีขึ้นบ้านเลย
ครับ ครับผมร้องเพลงให้ฟังเลย
ไม่เป็นไรหรอกเออเก็บไว้
ร้องเพลงให้ฟัง
อืม
อืม
ลาบซุป
อ๋อที่เนี่ยศาลขึ้น
ไก่ไก่ไก่
เเราก็ทำบ้าน
ครับ ครับผม
เนี่ยเหรอ
ครับอีกอ้าวทดซ้อมซ้อมกันเปียกเพลงกันมานี่
ครับครับ แต่มือประกาศดิ
ครับ
มีมือนี้มือเดียว
ครับลองเพลงให้ฟัง
จับเบอร์อะไรกันล่ะ
เพลงอย่างไรที่จำไม่ได้
นึกบอกไหม
หืม
เวลามุกอยู่โอ้ยลูกออกได้
บ่ ใช่ครับ
แต่นึกเพลงนึกเพลงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว